กับทายสบยดีสวัสดีเด้ม่พี่นองเซีบสุขุสุคนเนาะ่เสยเ็กซีไปนดีว่าต่างประเทศกันยินดีตอนรักขสูทางโซนสแกนเฮาอีเด้เพ่นี่น้องเยมนี้ทางสแกวก็เป็นอ่าสาพทางฝ่ายท้ายพี่น้องเนาะตอนนี้กําลังแห่เคยมาพี่น้องเลยโดยมาจากทางบ้านโคกไนเฮา โดนตกทางสไลด์คนทักเคยเคยมากแบบค่เย็นเนาะเจ้าบ่าวมาพร้อมสายฝนพี่น้องเอ้ยโดยทางนี้กับทางเจ้าบ่าว่นอันทางเจ้าสาวเนาะก็กำลังต้อนรับอ่าเจ้าบ่าวมาพี่น้องเอ้ยมาพร้อมสายฝนเลยแม่น มาชุ่มเย็นเน่โดยสบายดีโดยสบายดีคือกันเด้อเนาะโดยผู้พี่น้องเอ้เจ้าเบาก่อนล่างมามาพร้อมสายฝนมาดิโอ้พี่น้องเอ้ผู้เนาะเคิื่อนเจ้าสาวเพิ่นเอาเบาคำ โดยสบายดีเด้อเนาะโดยจะเป็นอะไรคือแบบอันขึ้นกุแล้วรอขึ้นกุ๊กเก่าเนาะรอจะเกิดรอจะเกิดรอจะเกิดบ่มันเป็นมันด่าสีบ้าด่าสีไปได้นะราสีสีตกะหรือราสีสีจับราสีจับแล้วบ้า bật bật chế độ báo của đơn rồi u á người chế độ báo này Đôi, rồi rồi <laughs> rồi u màn màu đen Pino người Oh,

จ yeah, ้ง okay. ป <ra par ano xic> ah, okay. ันไดก็ต้องขอโทษปอภัยนะ FC มีชุมชนเด้อว่าจะทราบกันกําลังมาอยู่เอ่อภาควันกันเป็นที่ได้ว่าแลเนาะพโดยทจะบาวเนมาจากบานคงใหเฮนี่เอง เป็นกระสิสุขควันตามพิธีคลองประเพณีพี่น้องเอ้ย มื้องามยามนีวันบงอีอมตะเทียนนํ้ทเหันใบนี้เป็ันห่แกวคุณนางตแต่งแล้วเพลงยกมามื้อานี้ต้นใหม่ต้นดเมื้อนีวันนี้เนปลูกเราเพว่ามืนีวันนี้เพิู่กเพื่อเจ้าหัวเมียเราว่ามือีวันนี ตั้งแหกเตบุีต่อไป้ไผซขึ้เจ้าเป็นฟูมันขึ้นนกหัวรเด้อบาดนี่เด้อเป็นัวเป็นเมียกันขื้นดังนกเพียงไผ่เทียงหม่ฟันดังเขาซาเม้นปัไ่เป็นหัวร์นี่เนียเดียวเก่งเกี่ยมเนีิพย์ัวนิดเียัพัวรับเนี่ยนอนหัวสอนเนียจื้อทัวรซื้อเนี่ยขายมันยังมอสิขายสุกเรือคนเจ้านั่นเสือ ทำบุดเผาโบราณค้นไหหลานในงานวันนี้เป้นกาวที่ค้นหนค้นนุ่นค้นลำขนด้วยจัตตโลอันยวนโลสุขาระรังผู้ดีผู้ดีควาพูนคําพูนนูคุณดื้อบาตเตอรซไ่เทียมบ่ mọi người mượn người mượn người hắn mượn chung này mượn chung ơi mượn chung เราเอาตั y สายไฟเนี่ยเอามาแข้งเราพู้ทาจะมาทาเลยไนมันเหมือนต้นนี้อย่างีหงหเรามีลูกผู้หญิงเราลเรหนกุกแดงชัดเจนแล้วเลงมาไที่ต่อแล้วกู้งองกเป็นลูกพอหแล้วปูแทนเน โซ่นุณลาหักเป็นลาเล่นทุพาเชงหมู่เมือาวันเดงรับสายสายวันเจ้าให้มาเทียนเรายาชาเดจันดวงพาไปมามีเท่ามาคาสาให้ได้ก่อนเชือกนีเกลือปักเซไว้แดกวันทองแห่งเดีจะงมาเทียนฟูวันจะอยูมาพาเดินไปห่าสามเมืองเด

หมูบไผหน่เป็นดีว้จยกข้งเยี่ยงอเสือเเมือนเดโใส่ยานาเทียวให้มาหมน่ดิมูดีดี่ี้พาบเกลือิบากินสานี้เปนน้ของสี่ยงมุสุนหาะวาเป็นนนอับไฟเลื พี่น้องเหเนะตัวพื้นกระสูดแล้วเป็นทีเรียบร้อยแล้วกะเมนกระเลือแต่พืนผูกเคนหรือว่ากรัเพียงกระปุกคอตะแคลนก่อนโดย เป็นสูตรแล้วกันเบวาตรงอ่ะยังพัเดินแบบปอนไข่บอปอนไข่น้อหยางขันตกันแม่ทำไปหนึ่งที่ว่าเขาแขนงแมแม่ันิวนะเอาแม่ผูกแขนนกผูกแขนแล้วนักแขนผูกแขนกันอีหยังก็่ด้นะเออพนผูกแขนพาม

ພາພາກົມຊິໄປເນາະເພາະວ່າເອົາແຕ່ຊິເກນຄຳໃຫ້ທາງເຈົ້າສາວພີ່ນ້ອງເດີ້ເນາະແມ່ວ່າຄາຊິນາະເພິຄຳບາດนึงພີ່ນພ້ອມເຂົາພ້ອມ

ทางยาแลทางป้าเพิ่นื่าองน้าทางป้าคแครับต้นอ่านองไทหรือว่าลูกไผ่พี่น้องเนาะทางาเพิ่นแว่าลูกไผ่ลุกไผล่าลูกเคยกับลูกเคยล่โดย هل هذا ไม่ได้ก็ต้องทำไม่ดก็ไม่ด้ไม่ดก็ต้อไม่ดก็ตองทำไม่ดีก็อทไม่ีก้องม่นีก็ตอทำดกองม่ดีก็ตงทม่ดีก็ต้อไม่ดีก็ต้องทำม่ดีก้องทำไมี้องทม่ดี้อมีก็ต้องทำ่ดกต้องท่ดีก็องม่ดี้งไม่ดีตอง่ดีก็ตองท่ดีก็ต้องทำไม่าีก็องท่ดีก็ต้องทำไม่ดีก็ต้องทไดีก็้องม่สีกต้องทำไม่ ต้องมาคุ้กระเจ้ามาจากคนลูกมาสู่โลกเพื่อว่าฝากวมุขส่ความโล้สู่้มาอาจารย์วน้นับวันนี้เนดับใส่ยาสิ่งที่ค้ที่าำให้ถู้าูกคน้ามา้ถมีผู้ย่อเนี่ยผู้ย่อความความันคน ไงายทด่อนลา้ยท่น้าไขมันเาทอดไ่เห่าเเป็นก้อนข่้ามดคไมนายเสียนน่พดน่มาเป็นไน้าด้ขขา่งมาลำเดินด้วยเด้อตอนนี้ก้อนไข่พี่น้องเลยโอ้ตอนไข่พี่น้อย

มาเด้อลามมาเด้อพี่องไงานนี่กโจงผ้าเข่าเข่าเพื่อนหอเข่าบอลเจ้าสาวเจ้าบ่าวพี่น้องเ้ยเอากำลังโจงเข่าพี่น้องเลยอ้ยางนาเนื้อ

เอกาะคเนี่ยขอลายปสามมือเลยจังสิได้เอาประกวนหลกจากกันแอ่ว่าเนียนเนาะเนียนมัดแบบหงัวบนนอนดันนี้เพั่นกาซีได้จุดมาตานหรือว่าบบนทึกค่าอยู่ไทยพันกาซีเอิวมาจุดทะเบียนสมรสพี่น้อยเนาะ ຢានិងសាគາល់ក្រូរើងសារបាន់ទៅង់ចូលចូលទៅដើមខ្លាប់ហើង់ជាជាម្រល់ការស់ស